America's comeback starts right now.
Biden has confirmed.
When we fight, we win!
Get out and vote.
รายงานสดค่ะผลการนับคะแนนเลือกตั้งล่าสุดณเวลาบ่าย 2ณชั่วโมงนี้นะคะได้ข่าวมาจากพี่ๆ Workpoint Today นะคะผลการนับคะแนนเลือกตั้งค่ะสหรัฐ 2024 ผลยังไม่เป็นทางการณวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะตอนนี้เรียกว่าเกือบจะแดงทั้งแผ่นดินแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะโดนัลด์ทรัมป์ค่ะนำนะคะกามาลาแฮร์ริสไปกว่า 266 แล้วณชั่วโมงนี้ย้อนดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะว่า พรรครีพับลิกันค่ะอย่างโดนัลด์ทรัมป์นะคะเกิดวันที่ 14 มิถุนายนค่ะตอนปัจจุบันเนี่ยอายุ 78 ปี นโยบายค่ะของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะบอกไว้เกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อนะคะว่าจะลดต้นทุนการผลิตเพื่อลดราคาสินค้าค่ะแล้วก็จะเนรเทศผู้อพยพนะคะลดแรงกดดันคัดค้านที่อยู่อาศัยค่ะแล้วก็มองว่าประธานาธิบดีเนี่ยควรมีส่วนในการตัดสินใจในการปรับดอกเบี้ยนะคะของ FED ในเรื่องของภาษีค่ะทรัมป์บอกว่าจะขยายเวลาลดภาษีเงินได้ค่ะบุคคลธรรมดาลดภาษีนิติบุคคลค่ะจาก 21% เหลือแค่ 15% การค้าระหว่างประเทศค่ะทรัมป์บอกว่ามุ่งลดการค้านะคะมุ่งลดการขาดดุลทางการค้ารวมไปถึงเพิ่มภาษีนำเข้า 10% ขึ้นภาษีสินค้าจากจีนนะคะก็คือเป็นประเทศคู่แข่งนะคะกว่า 60% การทำแท้งค่ะบอกให้แต่ละรัฐตัดสินใจในเรื่องการสิทธิในการทำแท้งได้เองเลยแต่เคยวิพากษ์วิจารณ์สิทธิในเรื่องการทำแท้งนะคะตามกฎหมายไปไว้แล้วนะคะก็แล้วแต่ว่าจะพิจารณาอย่างไรเรื่องเกี่ยวกับผู้อพยพค่ะประกาศจะส่งผู้อพยพผิดกฎหมายกลับประเทศสานต่อกำแพงกั้นชายแดนยกเลิกให้สัญชาตินะคะของลูกของผู้ที่อพยพที่พ่อแม่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายเรื่องของพลังงานค่ะเน้นเพิ่มการผลิตพลังงานในประเทศนอกเหนือจากนี้ค่ะสนับสนุนการใช้พลังงานจากฟอสซิลแล้วก็ลดข้อจำกัดทางด้านสิ่งแวดล้อม นโยบายต่างประเทศค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะยึดหลักนโยบายต่างประเทศแบบแยกตัวนะคะ isolationist นะคะถอยห่างจากความขัดแย้งนอกประเทศ ประกาศตัวสนับสนุนอิสราเอลอย่างเหนียวแน่นด้วยนะคะแล้วก็มองว่านาโต้ค่ะทำให้สหรัฐอเมริกาเสียประโยชน์แล้วก็รับปากทำให้สงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนยุติภายใน 1 วัน โอ้ ดุเดือดเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งที่ทรัมป์ทำได้ไหมนะคะ แต่ว่ามาเล่าข่าวอัปเดตให้กับทุกๆคนได้ฟังแล้วกัน แล้วก็เชื่อว่าทิศทางของประเทศไทย รวมไปถึงทิศทางของเอเชีย แล้วก็ทิศทางของโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไปในอนาคต สิ่งนี้ค่ะอยู่ในมือของทรัมป์นะคะ แล้วก็ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจในด้านของทางกฎหมายในเรื่องของการเมือง เรียกได้ว่าทุกทางอำนาจทางการทหาร สงครามรวมไปถึงสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ คนไทยก็มีความรู้ไว้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพื่อที่จะได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินกันในอนาคต แล้วก็นอกเหนือจากนี้จะได้รู้ว่าทิศทางของการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตจะเป็นอย่างไร พูดไว้นะคะ ใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพิมพ์มาได้นะจ๊ะบาย